สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรที่จะกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ สุดท้ายแล้วฮาแลนด์ไม่ตกลงสัญญาฉบับไหนกับใครทั้งสิ้นเลยนะ โดยทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์นั้นไม่ได้ดำเนินการตกลงสัญญาส่วนตัวกับทีมไหนก็ตามที่เป็นข่าวอยู่ณเวลานี้จากการยืนยันของฟาบริซิโอ โรมาโน โดยช่วงที่ผ่านมาสื่อในยุโรปนั้นพยายามจะเล่นข่าวกับกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์อย่างต่อเนื่องซึ่งมีทั้งกรณีถูกโยงกับทีมใหญ่รวมไปถึงการแอบไปตกลงสัญญาส่วนตัวกับสโมสรอื่นๆเขาอย่างไรก็ตามโรมาโน่นั้นยืนยันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นั้นไม่ได้เป็นความจริงและตอนนี้ฮาแลนด์ไม่ได้ทำตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางสโมสรอื่นๆเลยตามที่มีข่าวออกมาเพียงเท่านี้มีเพียงแค่การเจรจากับทางดอร์ทมุนด์เกี่ยวกับทางสถานการณ์สถานะของเขาและตำแหน่งในรายการต่อไปของนักเตะนั่นเอง นอกจากนี้นักข่าวคนดังชาวอิตาลีนั้นยังระบุเพิ่มเติมมาว่าบริษัทดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดของหัวหอกเวสเปียรายนี้ยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการทางเชลซีแต่อย่างใดและไม่ได้มีการเจรจาอย่างที่สื่ออื่นๆนะฮะพยายามเสนอออกมาสำหรับทางฮาแลนด์รายนี้มีข่าวกับทางสิงห์ครามเชลซีอย่างหนักเลยนะโดยบรรดาสื่อในอังกฤษและก็เยอรมนีต่างเล่นข่าวมาว่ากองหน้าชาวนอร์เวย์รายนี้กับแชมป์สโมสรยุโรปทีมล่าสุดไม่เว้นแต่ละวันกันเลยทีเดียวเป็นว่างานนี้ฮาแลนด์นะฮะจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยไม่ไปทีมไหนทั้งสิ้นเพราะไม่ถูกใจนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลโอยูนิตมิดฟิลด์สิงห์ยืนหัวแถวโลกอยู่แล้ว โดยทางโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชของทางเชลซีบอกว่าจุดแข็งของทีมนั้นคือยูนิตกองกลางเพราะอุดมไปด้วยเกรด world class ตัดมาแค่2คนอย่างทางจอร์จินโญ่หรือเอ็นโกรกองเต้ก็ลุ้นบัลลงดอร์ได้แล้ว โดยตำแหน่งบอลทองคำได้พิจารณาจากความสำเร็จรายการเมเจอร์ปีนั้นๆอย่างตามปกติหากไร้ทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าเวิลด์คัพชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือโกปาอเมริกาคณะกรรมการก็จะมองไปยังดาวเด่นของทีมแชมเปี้ยนลีก ซึ่งในปี 2021 นะฮะเชลซีเนี่ยกดแชมป์แชมเปี้ยนลีกไปแล้วเพราะความโดดเด่นของกองเต้อย่างไรก็ตามจอร์จินโญ่ก็อยู่ในข่ายได้ลุ้นเพราะทั้งคว้าบิ๊กเอียและก็แชมป์ยูโรในนามทีมชาติอิตาลี แล้วเพราะหลังมิดฟิลด์ต่างประเทศประสบความสำเร็จนี่เองก็ทำให้ทูเคิลนั้นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ระหว่างไปเปิดแคมป์ ยังประเทศไอร์แลนด์โดยเขาได้บอกว่าแน่นอนที่สุดนะประการแรกเป็นเรื่องที่ดีที่คนพูดกันเกี่ยวกับนักเตะของเราจากนั้นก็เจาะไปยังคนอย่างทางจอร์จินโญ่อย่างเอ็นโกโลกองเต้มาอยู่ในจุดที่น่าสนใจเพราะทั้งคู่นั้นมีประโยชน์ต่อทีมมากมายไปอยู่ทีมไหนบนโลกใบนี้ก็เบาแรงพวกเขาได้เยอะซึ่งเรารู้สึกโชคดีที่มีพวกเขาร่วมทัพ มาเตโอ โควาซิสก็เป็นประเภทเดียวกัน หัวจิตหัวใจแข็งแกร่ง ความสามารถโดดเด่นเหมือนกัน ดังนั้นเราจะมีความสุขที่สามมิดฟิลด์เหล่านั้นเป็นคนในสังกัดของเรา ไม่ว่าทีมไหนบนโลกใบนี้มีแบบนี้ก็คงจะสร้างประโยชน์ได้เยอะนะฮะ ความพยายามของพวกเขาในด้านฟุตบอลชัดเจนกว่า คือนักเตะที่เล่นเพื่อทีม คือตัวช่วยอย่างแท้จริง ช่วยให้ชาวบ้านเล่นง่าย ไม่เกี่ยงงานหนัก กระตือรือร้นเพื่อคนอื่นเขา นี่คือสารอันน่าทึ่งสำหรับวงการฟุตบอล เพราะเหล่าคนปิดทองหลังพระเหล่านี้ จะก้าวมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจ พวกเขานั้นขึ้นชื่อในเรื่องของเล่นเพื่อทีม มันคือเรื่องนี้มันเป็นการสื่อสารที่ถูกต้องสู่วงกว้าง อันหนึ่งคู่แข่งแย่งบัลลงดอร์กับนักเตะเชลซีคงจะเป็น Lionel Messi อดีตกัปตันทีมบาร์เซโลนาที่ได้แชมป์โกปาเดเรและก็โกปาอเมริกานามทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่ามีแข้งพรสวรรค์อยู่ในทีมแล้วก็คือเอ็งโกโล กองเต้และก็จอร์จินโญ่นั่นเอง ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คาราซิสตอบสื่อหลังตกเป็นข่าวลือมาว่าอาจจะย้ายซบเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานที่ทางซาซ่าคาราซิสนะฮะกองหน้าจอมถล่มประตูของทางสตุ๊ตการ์ดออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจด้วยตนเองแล้ว หลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักมาว่าอาจได้ย้ายไปค้าแข่งกับทางเชลซีในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า โดยก่อนอื่นเลยนะต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ปิดโอกาสอะไรทั้งนั้น แต่ก็มองเห็นภาพของตนเองต่อสัญญาฉบับใหม่กับสตุ๊ตการ์ดออกไปค่อนข้างชัดเจนเช่นเดียวกัน โดยสตาร์ทีมชาติออสเตรเลียก็ได้กล่าวกับทางสื่อต่างประเทศนะครับ โดยการจะอยู่ต่อหรือย้ายทีมเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผมสามารถตัดสินใจปุ๊บปั๊บคนเดียว แล้วทำให้เกิดขึ้นได้ทันที มันต้องดูความเหมาะสมของรายละเอียดรวมถึงปัจจัยร่วมตามสถานการณ์ต่างๆอีกด้วยแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วผมจะเป็นคนเลือกทางเดินให้กับอนาคตของตนเอง ฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือทำให้ผมรู้สึกประทับใจจนอยากจะฝากชีวิตเอาไว้ด้วยในระยะยาว และหากเห็นว่าอะไรเหมาะสม ผมจะเลือกทำมันโดยไม่ลังเลเลยนะ ถึงแม้จะมีชื่อตนเองถูกโยงเข้ากับสโมสรใหญ่ๆ แต่เอาเข้าจริงๆนะ ผมค่อนข้างผ่อนคลายนะ คือเมื่อดีลยังไม่เกิดขึ้น คุณไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาคิดถึงมันเลยด้วยซ้ำไป สำคัญก็คือปัจจุบันเนี่ยผมกำลังค้าแข้งกับสโมสรยอดเยี่ยมอยู่แล้ว มีแต่ความสนุกสนานที่ได้เล่นกับฟุตบอลกับเพื่อนร่วมทีม ทำงานกับสตาฟโค้ชและตอนนี้พวกเรานั้นกำลังคึกที่สุดเลย กับการเตรียมความพร้อมสู้ศึกในฤดูกาลใหม่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ดูแล้วคาริซิสเนี่ยตอบสื่อเป็นที่เรียบร้อย หลังตัวเขานี้มีข่าวกับทางเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปืนพร้อมอัพค่าเหนื่อยให้แข้งเชลซีหวังโน้มน้าวให้เขาเนี่ยย้ายทีม โดยมีรายงานมาว่าอาร์เซนอลนั้นพร้อมอัพค่าเหนื่อยให้กับดาวเตะของทางเชลซีรายหนึ่งเพื่อหวังจะดึงใจเขาย้ายตัวมาร่วมทีมในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานมาว่าอาร์เซนอลพร้อมจะตอบสนองความต้องการค่าเหนื่อยของแทมมี่อับราฮัมเพื่อนำกองหน้าเชลซีรายนี้ไปยังเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งทางเดอะกันเนอร์นั้นกลายเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับทางอับราฮัมหลังโทมัสทูเคิลเจ้านายใหญ่ของสิงห์บลูพร้อมที่จะปล่อยนักเตะวัย 23 ปีรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนี้อับราฮัมนั้นสามารถทำประตูให้กับทางเชลซีได้อย่างสม่ำเสมอและก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขาในระหว่างการยืมตัวที่บริสตอลซิตี้โซนซีซิตี้และก็แอสตันวิลล่าแต่ทางทูเคิลนั้นดูเหมือนจะไม่มั่นใจในตัวของเขามากมายนักจนทิ้งกองหน้ารายนี้หลุดออกจากทีมอยู่บ่อยครั้งกันเลยทีเดียว โดยอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นในการย้ายไปอาร์เซนอลของอับราฮัมก็คือค่าเหนื่อยของเขาซึ่งปัจจุบันนั้นรับอยู่ที่ประมาณ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และคาดกันว่าเขาจะต้องการอยู่ประมาณที่ 125,000 ปอนด์แต่ทาง Daily Express ได้กล่าวมาว่าอาร์เซนอลนั้นได้ระบุในการเจรจามาว่าเขาพร้อมจะตอบสนองความต้องการของอับราฮัมหลังมิเกลอาร์เตต้าต้องการเสริมตัวเลือกในแนวรุกซึ่งทางอับราฮัมทำไปแล้ว 30 ประตูจากทั้งหมดแบบ2นัดให้กับทางเชลซีและเจ้าตัวจะมาสนับสนุนและก็แข่งขันกับทางพีแอร์เอเมริกโอบามิยองและก็อเล็กซองลากาเซตที่อาร์เซนอลทางนี้การย้ายทีมร่วมทีมเอซีมิลานของทางโอลิเยชิรูดูเหมือนจะทำให้ทางอับราฮัมนั้นได้มีโอกาสในทีมนี้มากยิ่งขึ้นนะฮะอย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปเมื่อทางทูเคิลยังคงต้องการจะปล่อยตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกไปอยู่ดี โดยทูเคิลซึ่งนำทีมเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกำลังระดมทุนในการซื้อตัวเออร์ลิงบราฮาแลนด์โดยกองหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รายนี้มีมูลค่ากว่า 150 ล้านปอนด์ทางนี้อับราฮัมนั้นได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 12 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และโทนี่คาสคาริโนอดีตดาวเตะของทางเชลซีได้กระตุ้นให้เขาเนี่ยออกจากทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในไม่ช้าก็เลยเหลือนี้ โดยเขาต้องได้ลงเล่นแล้วตอนนี้คาสคาริโนได้บอกกับทางทอล์กสปอร์ต ตอนนี้เขาอายุ 23 ปีแล้วเชลซีมีนักเตะทางคารัมฮัสซันโอดอยพวกเขามีโรเบนลอฟซัตชีกพวกเขามีบินบริกิมอร์ที่ออกไปแบบยืมตัวการเบียดเข้าไปในทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะทีมชาติเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะดูสิเขาสร้างทีมอังกฤษจากผู้เล่นของเชลซีเขาได้ปรากฏตัวเพียง 6 นัดและเป็นตัวสำรองของแฮร์รี่เคนแต่ผมก็ยังคิดว่าแทมมี่ต้องย้ายทีมนะ ผมโชคดีที่ได้เห็นเขาที่บริสตอลซิตี้และผมก็ออกมาเขาทำประตูให้กับพวกเขามากมายและก็ยิงได้เยอะในกรอบ6หลาดังนั้นเขาจึงทำประตูได้แบบนักล่าซึ่งแทมมี่เป็นผู้เล่นที่หลากหลายหรือว่าหลายสโมสรต้องการไม่ว่าจะเป็นสัญญายืมตัวหรือไม่ผมค่อนข้างมั่นใจมาว่าเชลซีถ้าพวกเขาต้องการดีลใหญ่ที่อื่นพวกเขาก็คงต้องการประมาณ 40-50 ล้านปอนด์สำหรับเขาซึ่งเป็นเรื่องยากนะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ โดยแต่แทมมี่ต้องเล่นนะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ๆของเขา ลงเอยด้วยการเป็นตัวเลือกท้ายๆเห็นได้เลยว่าทูเคิลนั้นจะไม่ให้เขา ลงเล่นเป็น11 ตัวจริงอย่างแน่นอน ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะที่ 11 ตัวจริง เขาน่าจะเป็นได้เป็นแค่ตัวสำรอง และนั่นสามารถทำให้คุณผิดหวัง เมื่อรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ได้อย่างเป็นอย่างที่คิด ตอนนี้เขาได้เล่นฟุตบอลค่อนข้างจะมากเพียงเพื่อมาพบว่าตัวเองนั้นถูกเพิกเฉยอีกครั้ง แบบนี้ก็คงไม่ไหวหรอกนะ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางทูเคิลนั้นจะจับเจ้าหนูแทมมี่อับราฮัมคนนี้ยืน 11 ตัวจริงในครั้งไหน หรือจะปล่อยเขายืมตัวอีกไหม อันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ